สวัสดีครับพ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสุขุสุคนครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะกับพาพี่น้องเลาะคือเก่าครับ เลาะมาหาอยากหากินคือเก่ามื้อนี้ก็มายามตุ่มคือเก่าครับพี่น้องผม
ยังพี่น้อง
ปลาเข้าขวด ปลาซิวเข้าขวดบ่าวไก่เฮ็ดไว้ครับ ปล่อยให้น้ำออก บ่าวไก่เอาถังน้ำ ที่แตกๆมาเฮ็ด ล่อปลาซิวเข้าขวดครับเข้าขวดถังหาพอได้หมกยามมื้อเช้าครับพี่น้องผม ครับผมจั่งใดก็จั่งไปท่าติดตามรับชมเบิ่งครับว่า ปลาสิเข้าตุ่มบ่าวไก่บ่มื้อนี้สิได้พอได้ปิ้งบ่จั่งท่าติดตามรับชมเบิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้ผลครับ สี่ตัว ปลาขาวสองตัวปลาขะแยงสองตัวครับบ่ได้ผลมื้อนี้ ท่าลุ้นเบิ่งอีกครับ บ่เข้าครับไม่ ปลาบ่เข้าตุ่มเลย น้ำขึ้นมาบ่ได้ผลครับหลังละสองสามตัว ประมาณนะครับมื้อนี้ ปลาบ่เข้าครับพี่น้อง ปลาบ่เข้าตุ่มเลยครับมื้อนี้ เบิดเองเซ็ง ปลาสี่ห้าตัวกับกุ้ง คือในแต่กุ้งคนเนี้ย มือใดมือบ่ เบิ่งขวดบ่ไก่พี่น้อง มาเบิ่งขวด ปลาซิวครับ พี่น้องปลาซิวเขาขวดบ่ไก่ อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้งเอากุ้งอีกก่อน มีกุ้งหน่อยอยู่ หาพอได้เกี่ยว กุ้งหน่อย กุ้งครับ มื้อนี้ปลาบ่เข้าพี่น้องผม ได้ได้บ่ไก่ครับ ได้ได้ ปลาขะแยงบ่หลายตัวพี่น้อง ได้ได้บ่หลายครับมื้อนี้ ปลาขะแยงกับบ่หลายตัวพี่น้องผม บ่หมานครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ได้ปลาซิวเข้าขวด นี่ครับขวดบ่าวไก่ จะลอดน้ำ ทางเข้าของป่า บ่าวไก่เฮ็ดแนวนี้ <laughs> บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ ครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้องบ่ได้ตุ่มสองหลัง บ่ได้ครับ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับมื้อใดมื้อบ่พี่น้องผมหาอยากหากินก็บ่แม่นว่าสิได้ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะลางมื้อก็หมานลางมื้อก็บ่หมานลางมื้อก็ได้ลางมื้อก็บ่ได้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่ไกลกับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เอื้อยซะยิ่งสุขุสุคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคดอนบกพาเลาะครับผม เลาะไปสำหรับพี่น้องผมพอได้ตัวเจ้าของลูกเสา สำหรับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องเพจหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่น้ำเด้อครับเดี๋ยวท่านพอทีมพอปลาเด้อครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ